กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เคารพ ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานเดินการกุศลราชมงคลสุวรรณภูมิสัมพันธ์ครั้งที่เจ็ดในวันนี้ กระผมในนามของผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่และนักศึกษา ตลอดจนผู้มีเกียรติ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในการเดินการกุศล ราชมงคลสุวรรณภูมิสัมพันธ์ครั้งที่เจ็ดในวันนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ โดยได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตของมหาวิทยาลัยมาเป็นประจำทุกปีตราบจนปัจจุบัน พระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่นี้ ผู้บริหารคณาจารย์ เจ้าหน้าที่ ตลอดจนนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จึงได้พร้อมใจกันแสดงความสมัครสมานสามัคคี และแสดงความจงรักภักดี ด้วยการจัดกิจกรรมเดินการกุศล สำหรับในปีนี้นั้น ได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่เจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และนำรายได้จากการจัดงานขึ้นทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานนำผู้ร่วมชุมนุมอยู่ณที่นี้ ถวายเครื่องราชสักการะ ประกาศราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล มอบโล่แก่ผู้สนับสนุนกิจกรรม ประกอบพิธีเปิดงานเดินการกุศล ราชมงคลสุวรรณภูมิสัมพันธ์ครั้งที่เจ็ด และเดินนำขบวนตามเส้นทางที่กำหนดด้วยความขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่ง ขอเรียนเชิญครับ
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพุทธเจ้า นายวิทยาผิวผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยพสกนิกร อันประกอบไปด้วยผู้บริหาร คณาจารย์ นักศึกษา เจ้าหน้าที่ และศิษย์เก่าในสังกัดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ รวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารและท่านผู้มีเกียรติ ที่มาร่วมชุมนุมกันอยู่ณมณฑลพิธีแห่งนี้ ขอพระราชทานพระราชวโรกาส ประกาศราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงพระองค์แรกแห่งพระบรมราชคีวงศ์ ที่ทรงดำรงตำแหน่งฐานันดรศักดิ์ สยามบรมราชกุมารี ด้วยทรงมีพระอัจฉริยภาพ และพระปรีชาสามารถในหลายด้าน อาทิด้านภาษา ทรงมีความรู้และรับสั่งเป็นภาษาต่างๆได้หลายภาษา ด้านดนตรีสามารถทรงดนตรีได้ทั้งดนตรีไทยและดนตรีสากล ด้านพระราชนิพนธ์ ทรงมีพระปรีชาสามารถในการนิพนธ์หนังสือมากกว่าหนึ่งร้อยเล่ม นอกจากพระปรีชาสามารถดังกล่าวข้างต้น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาทรงมีพระวิริยะอุตสาหะ ประกอบพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆ เพื่อช่วยแบ่งเบาพระราชภารกิจของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระราชมารดา ซึ่งเป็นคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและประสบนิกรชาวไทยอย่างมากมาย เช่น ด้านการพัฒนาสังคม ทรงนำความรู้ที่ได้จากการลงพื้นที่จริง มาใช้ในงานด้านการพัฒนาสังคม ซึ่งนำไปสู่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริส่วนพระองค์มากมาย ด้านการศึกษาและเทคโนโลยี ทรงดำริว่าการศึกษาเป็นปัจจัยหลักในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิดตลอดจนความประพฤติ และคุณงามความดีของบุคคล จึงทรงตั้งพระทัยให้ประชาชนทุกระดับชั้น สามารถได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน และทรงนำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้กับการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนในชนบท นอกจากนี้ยังทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ โดยเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตเป็นประจำทุกปี ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ จึงจัดกิจกรรมเดินการกุศล ราชมงคลสุวรรณภูมิสัมพันธ์ครั้งที่เจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และนำรายได้ขึ้นทูลเกล้าถวาย โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และในวโรกาสที่ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายได้อยู่พร้อมกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ จึงขอพระราชทานพระราชวโรกาส ถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน และมีพระพลานามัยสมบูรณ์ เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดกาลนาน ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเรียนท่านอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด พระนครศรีอยุธยา ท่านประธานศาลอุทธรณ์ภาคแปดนะครับ ท่านคณาจารย์ ท่านผู้มีเกียรติและนักศึกษาที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมขอชื่นชมทางมหาวิทยาลัย ที่มีแนวคิดในการจัดกิจกรรมเดินการกุศล เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อนำรายได้ขึ้นทูลเกล้าถวายโดยเสด็จพระราชกุศล ตามพระราชอัธยาศัย การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาแล้ว ยังเป็นการสร้างความตระหนักให้กับผู้ร่วมงาน เห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย จึงถือได้ว่ากิจกรรมนี้เป็นแบบอย่างที่ดีที่สมควรได้รับการสนับสนุนให้ดำเนินการต่อเนื่องต่อไป ในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ผมขอขอบคุณคณะบุคคล และหน่วยงานที่ให้การสนับสนุน ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติ ผู้บริหารคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ในโอกาสนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จงดลบันดาลประทานพรให้ท่านและครอบครัว ประสบความสุขความเจริญถึงพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยสมบูรณ์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานเดินการกุศล ราชมงคลสุวรรณภูมิสัมพันธ์ ครั้งที่เจ็ด ณ บัดนี้
ครับและในโอกาสนี้นะครับเป็นการเปิดงานครับ ครับขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับลำดับต่อไปนะครับจะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบโล่ให้กับผู้ที่ร่วมบริจาคขออนุญาตกราบเรียนเชิญ ท่านสมทรงพันเจริญวรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ครับท่านถัดมานะครับรองศาสตราจารย์ดรสุรชัยมัจฉาชีพครับ ท่านถัดมานะครับผู้ช่วยอธิการบดีชรอหนูอินครับ ท่านถัดมานะครับรองศาสตราจารย์สหายพลมีชูนึกครับ ผู้แทนจากโรงเรียนจีรศาสตร์วิทยาครับ ผู้แทนจากบริษัทฟินเทคนิคจำกัดครับ ลำดับถัดมานะครับคณะเทคโนโลยีการเกษตรและอุตสาหกรรมเกษตรครับ ลำดับถัดไปนะครับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ ลำดับถัดไปนะครับคณะศิลปศาสตร์ครับ และคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมครับ ครับและในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านอธิการบดีได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับทูลเกล้า ถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยนะครับราชการนะครับผู้แทนจากส่วนราชการต่างๆที่มาร่วมงานในวันนี้ครับวันนี้ได้รับเกียรติจากส่วนราชการต่างๆในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจำนวนมากนะครับมาร่วมกิจกรรมเดินการกุศลราชมงคลสุวรรณภูมิสัมพันธ์ ครั้งที่เจ็ดนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
มทรส สีทองส่องทางสดใส มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ เกียรติภูมิโสภิน พระนวมินทร์ พระราชทานสัญญา มหาพิชัยมงกุฎคู่ลัญจกรพระจักรา มิ่งขวัญของภูมิปัญญาเปล่งดุจลีลาวดีสีทอง เรื่องรองในวิชาการเชี่ยวชาญเทคโนโลยี
มทรส คือคุ้มทองแห่งมวลวิชา เปิดทางศึกษา สร้างค่าปัญญาทวี
เป็นคลังสมองเทคโนโลยี นำหน้าในเชิงวิธี สร้างบัณฑิตเป็นคนดีมีความรู้ รักสู้งาน
ลูกรัวสีทองเทิดทูนภักดีผู้บานสมานใจสามัคคี สร้างคนสู่งานก้าวไกลสร้างงานเมื่อใดต้องดีเชิดชูศักดิ์ศรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ
มทรส คือคุ้มครองแห่งมวลวิชา เปิดทางศึกษาเติมค่าปัญญาทวี
เป็นคลังสมองเทคโนโลยี นำหน้าในเชิงวิธี สร้างบัณฑิตเป็นคนดีมีความรู้ รักสู้งาน
ลูกรัวสีทองเทิดทูนภักดีผู้บานสมานใจสามัคคี สร้างคนสู่งานก้าวไกลสร้างงานเมื่อใดต้องดีเชิดชูศักดิ์ศรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ
พวกเราลูกรัวสีทองสามัคคีปรองดองเราเป็นพี่น้องกัน มีน้ำใจรู้ให้รู้แบ่งปันมีไมตรีสัมพันธ์รักกันกลมเกลียวสุวรรณภูมิเรื่องชื่อลือชามีน้ำใจนักกีฬาแกร่งกล้าเป็นหนึ่งเดียวสู้อดทนสิ่งไม่ดีไม่ข้องเกี่ยวแข็งแรงปราดเปรียวเร็วกล่าวเรื่องการกีฬา สุวรรณภูมิสู้สู้สู้ ลูกรัวสีทองสู้สู้สู้มทรส สู้สู้สู้เราเลือดนักสู้หัวใจสีทองเจิดจ้า ไม่ท้าทายใครแต่พร้อมรับในคำท้าหัวใจนักกีฬารู้รักสามัคคี พวกเราลูกรัวสีทองใจอยู่ในคันลองคุณธรรมความดี เราทุกคนรักเกียรติรักศักดิ์ศรีสุวรรณภูมิเด่นดีเกริกก้องเกรียงไกร สุวรรณภูมิสู้สู้สู้ ลูกรัวสีทองสู้สู้สู้มทรส สู้สู้สู้เราเลือดนักสู้หัวใจสีทองเจิดจ้า ไม่ท้าทายใครแต่พร้อมรับในคำท้าหัวใจนักกีฬารู้รักสามัคคี พวกเราลูกรัวสีทองใจอยู่ในคันลองคุณธรรมความดี เราทุกคนรักเกียรติรักศักดิ์ศรีสุวรรณภูมิเด่นดีเกริกก้องเกรียงไกร